นี่ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ นี่ไง จะออกมาอย่างเงี้ยตลอด แต่อีกตัวหนึ่งจะไม่ค่อยออก ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ แต่ว่า มันจะมีอยู่ตัวเนี้ยตัวเดียวเท่านั้นที่มันจะออกมาอีกส่วนอีกตัวหนึ่งมัน มันจะนิ่งๆ หรือมันสลับกันออก ผมก็ไม่แน่ใจครับ ออกมาดิ อ่ะ ออกมา เออ ออกมา ออกมาเลย โดด โดดดิ ไม่โดด ให้ออกจริงก็ไม่ออกครับ <laughs> โอเค นอน เออ ลงไปนอน เนี่ย เดี๋ยวเราปิด เดี๋ยวเราปิดฝาเลยดีกว่าครับ เพื่อให้ให้มันนอน